วัดครกขวาง หรือว่าวัดพระธาตุสิงห์เจริญชัย ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2567 มีพิธีสรงน้ำพระธาตุ และทำบุญตามประเพณีเช่นทุกปีทุกปีนะครับ มีสาธุชนมาร่วมงานมากมายนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านนะครับ
เป๋นดอกไม้ซึ่งเป๋นสวยนะครับ สวยละ 20 บาทนะครับ พี่น้องก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ จะขอหยังกับพระธาตุแก้วเจ้านะครับ ท่านก็พนมมือขึ้น ตั้งจิตอธิษฐานนะโมสามจบนะครับ ถ้าว่าได้ก็เป๋นคาถาหลวงพ่อเงินตวยก็ได้นะครับ นะเงินเทมา นะชาลิติ นะทองไหลมา นะชาลิตินะครับ ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวก็ขอของอำนวยนะครับ อินเวสนะครับ พี่น้องสันติสุข บนตรงให้หอมร่วมบริจาคกับคณะศรัทธาพี่น้องบ้านครกขวางเฮานี่แถม 100 บาทนะครับ มีครอบครัวของนะครับ เอา อำนวย ดีเถียงนะครับ ช่วยเหลือตัวเองไปนะครับ เนื่องจากบุคลากรนะครับ เจ้าของโรงทานท่านมีน้อยนะครับ มีครอบครัวนะครับ ของผู้ช่วยสงวน อาถายาอิน บ้านต้นม่วงนะครับ อันนี้ให้หอมร่วมบริจาคกับคณะศรัทธาพี่น้องบ้านครกขวางเฮานี่แถม 100 บาทนะครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้วัดไหนมาแล้วนะครับ เปิ้นมาแล้วเนอะ วัดต้งงามนะครับ วัดต้งงามหลวง ในการนำของท่าน พี่น้องบ้านเฮานะครับ ช่วยกั๋นเตรียมกั๋นเตรียมหยังไว้ตวยเนอะนะครับ ท่านพระครูพิบูลพัฒนายุทธ อดีตเจ้าคณะตำบลต้งงามนะครับ เจ้าคณะตำบลกิตติมศักดิ์ ชนทิชานะครับ อาจารย์คำนะครับ และพี่คิมนะครับ แถม 500 บาทนะครับ ก็อนุโมทนาไปในพี่น้องเด้อครับ ซึ่งคณะกรรมการท่านได้จัดได้เตรียมได้กำเงินไว้เป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณด้วยเป๋นอย่างสูง ตอนนี้มี เปลี่ยนครับ ครับ เปลี่ยนได้เป๋นหยังนะครับ
ธาตุสิงห์เจริญชัย สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2464 ครูบาวัน มหาวัณโณ เป็นผู้สร้างได้ 12 ปีจึงสำเร็จ
100 บาทนะครับ
ก้อนอิฐประมาณ
ขอบคุณด้วยเป๋นอย่างสูง
100,000 ก้อน
ครับ ครับ 100 บาท ขอบคุณไป วันนี้มาร่วมประเพณีไป หลังจากตี้ให้หอมแล้วท่านจะไปสรงน้ำพระธาตุต่อไปนะครับ ปกติทางคณะท่านเตรียมไว้นะครับ ครับ ก็มีครอบครัวของอาตาอาน้อย ผู้สด วัดน้ำฮ่อง เท่าไหร่ 100 บาทนะครับ ก็
พระสงฆ์กราบไหว้พระธาตุ
ในราคาที่ท่านปู๋จาได้ก็ 20 บาทนะครับ แล้วก็อนุโมทนาโตยนะครับ ตอนนี้ของกิ๋นของตานหรือว่าโฮงทานก่ำลังทยอยกั๋นเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ หลังจากทยอยกั๋นเข้ามาแล้ว ท่านก็ตานกับพระสงฆ์องค์เจ้าร่วมนะครับ โฮงกิ๋นโฮงทานด้วยกั๋นนะครับ ตอนนี้โฮงทานนะครับ จะได้ก็แล้วแต่ ผมจะขอความกรุณากับพี่น้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ เนื่องจากนะครับ คณะกรรมการโฮงทาน ท่านไม่มาหลายนะครับ ก็จะมีครอบครัวของอา เราจะได้ประชาสัมพันธ์ขอบคุณนะครับ มีอำนาจเดินศิวะพงษ์แพ่งนะครับ อันนี้ตั้งร้านนะครับ ประกอบพระ ก็ที่อาคารกุฏินะครับ ท่านได้ให้ได้ฮอมร่วมบริจาคได้ถึง 100 บาทนะครับ มีครอบครัวของอาหลอง หลังจากนั้นก็จะมีวัดดอนแก้วนะครับ สำนักสงฆ์ศรีบุญเรือง บ้านบัวนะครับ ทางสายเหนือเขาก็จะมีห้วยส้มนะครับ บ้านห้วยส้ม แล้วก็จะมีวัดสะแลนะครับ มีครอบครัวของ มีครอบครัวของนะครับ อาจารย์สุภาหงส์นะครับ อันนี้ให้ฮอมมาร่วมนี่แถม 100 บาท ครอบครัวของอาเตียงนะครับ เตียงหลังปลาลาสันติสุขโดยตรงนะครับ หรือว่าปี้มาลัยนะครับ ให้ฮอมมานี่แถม 100 บาท
ประธานมาประเคนพระธาตุแล้วเด้อครับ สองข้างพระธาตุ เน้น เรียบร้อยแล้วครับ
ทีนี้วัด
นี่โฆษกอย่างดีนี่
เจ้านี้แค่ 100 บาทว่าอาย
อ่านรายชื่อคนบริจาค
เขาเจ้าก็งามเลยได้ศรัทธาลูกหลาน ลุงอาจารย์ปาสาแก้วได้ยินแล้วว่าผู้ข้านามสกุลนี้นามผู้สดมาเจ้าได้มาให้มาฮอมตัดติดเจ้าขาวก็เจ้ากัน 100 บาท ทุกตามหลับเตอได้คุณบุญยัง อาลำเลือนนะพวงหัวตรงนะครับเนาะ ได้มาเป๋นเจ้าก็งามมูลศรัทธาแถมนะครับ 100 นะครับเนาะ อาเรือน อาเรือนนะครับ เกิดกัญญา พี่น้องบ้านน้ำห้องถึง 100 นะครับ อันนี้ก็ได้มาให้มาฮอมด้วยกั๋นหมดนะครับเนาะ เอวังโหนตุสัพพะติเดริอ
นี่ประตูกำลังจะสร้างอยู่
นะครับ ครอบครัวของผู้ที่คนเขียนไปเจ้านะครับเนาะ น้องจุฬารัตน์นะครับ น้องจุฬารัตน์ ก้อนแหวนนะครับ ท่านเลขาธิการนายกเทศมนตรีนะครับ เทศบาลตำบลทุ่งงามนะครับเนาะ มีการส่งมาด้วย
จะบวชพี่น้องก็ไม่เบิกบาน
อันนี้อย่างนี้ เอาโรงทานนี่ อาสมจิตก้อนแหวนนะครับเนาะ อันนี้ดอกไม้สด โอ้ อันนี้ดอกไม้สดมา เอาที่ท่านนายกสมอาจ สว่างปัญญา เอาไปอยู่นางเหนือก่อนนะครับเนาะ สุรชัยแห่งที่หนึ่งนะครับ เอาโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานนายกเอกพงศ์นะครับ ท่านนายกเอกพงศ์ วงศ์เมืองนะครับ เข้าประตูข้างนี้เลยนะครับ ขอบคุณกับขอของร่างเป็นไม่รันนะครับ เขาจะขอเป็นหมดนะครับ ที่ได้กล่าวให้เฮาร่วมไปกันนี้นะครับ มีคุณพี่วาสนา โดยสันติกุล อันนี้คุณนะครับ กัลยาณมิตรนะครับ มาทุกท่านเลย คุณนิตยานะครับ ศรี
ไปภาคได้
ครับ ก็เลยศรีเวโรจน์นะครับ มาด้วยกันครับ เพื่อร่วมบริจาคนะครับ 500 บาทนะครับ อนุโมทนาด้วยนะครับ แล้วก็มีครอบครัวของอาจารย์หญิง ชัยสารนะครับ มาร้อย 100 บาท ครอบครัวของคุณหันหลงนะครับ เรืองเสนานะครับ 100 บาท ครอบครัวของอาวัตอาออนลำพูน 200 บาทนะครับ อนุโมทนาด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ พิธีกันนั้นแล้วนะครับ ทางบนวิหารเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้นะครับ เข้าสู่ภาคบันเทิงนะครับ อันนี้ครอบครัวนะครับ ของแม่แก้ว อินปิ วันนาเห็น 100 บาท ครอบครัวของอาลานะครับ หรือว่าเปือนแม่เลี้ยง 100 บาทนะครับ จะได้อินคำ แม่คำสุขนะครับ
ครับ ขอขอบคุณท่านนายกเอกพงษ์ วงศ์เหลือง ณ โอกาสนี้นะครับ ที่มาเป็นเกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียน
จะงานนะครับ นอกจากลำปางนะครับ 100 บาทนะครับ ครับ ในครอบครัวของนายกอาจารย์ศักดิ์ อาจารย์คำนะครับ ก็ได้ทำ 500 บาท ก็ขอบคุณด้วยเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ พร้อมแล้ว ต่อไปจะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ สมาทานเบญจศีล ห้าศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ
พิธีเริ่มแล้วเด้อ
สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ
พุทธัง อภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมัง อภิปูชยามิ
ธัมมัง อภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆัง อภิปูชยามิ
สังฆัง อภิปูชยามิ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ เอาสมาทานเบญจศีลพร้อมกันเด้อ
มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต เวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ลูกเต้าและญิงจายได้ปะมาตั้งทางกายอย่างนี้ บ่ทันได้ยกไหว้ก็ดี ก็บ่เป๋นกรรมอันบ่ดีตี้แปลกได้ เจ้ากำสอนของปากเป๋นกำตี้จากของเราผู้ข้าตังหลาย ก็บ่เป๋นผู้ใช้ธรรมะง่ายใหญ่ หรือลูกหลานนั้นใส่ก็กินก็ตานของพระธรรมพระพระของคนได้กินคนได้ตานรู้ บ่ทันได้ฝันเป๋นผู้ตี้แปลกได้แห่งธรรมกาย มานั่งไว้ตกใจของกินของตาน บ่ได้ช่วยล้างพระศรีสะอาด บ่ได้ปรากฏถึงดวงปัจจัยเจตนาจึงเต้าเล่าผู้ข้า ตังหลายก็กั๋วเป๋นบาปเจ้าตวยมาวัดนี้นาจักตา ผู้ข้าตังหลายจึงปากั๋นขงขวายตกแต่งยังของปิ๊กแป๋งนำมายังลูกขอพวกดอกไม้มาใส่ไว้ในทางตังนั้นทุกคนโท แล้วก็หอไม้อุ่นเพื่อจะเอามาหมุนไปโลดใจไปถึงจองทุกคนมามายังสัพพะนานาก็กินก็ตาม ขอดวงตาบ้านไปโปรดได้ยังทุก
น้ำหารองรับไฟ
วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินา สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ กราบสามครั้งเด้อ
แย่งกันเนาะ หมดแน่นะ เอาเลย เอาเลย น้ำดื่มเอาเลย เออ หัวกล้อง อันนี้แย่งกั๋นกิ๋นแหละ อันนี้ขอยไว้เนาะ อันนี้ขอยไว้ไหน โอ้ บุญนักบุญหนา บุญนักบุญหนา คิวบ่ว่างเลย เดี๋ยวจะมาหันพร้อมกั๋นนะเนาะ ก็คุ้มหน้าหมดอะเจ๊อะ ไปมาหันความสวยอะ สาธุ สาธุบุญเลย